ตายแล้ว ไม่ต้องกลัว เนี่ยแห้งเหนือกว่า
ใหม่ Modest Dry Max ด้วยระบบซึมซับสองชั้น พิสูจน์แล้วว่าแห้งเหนือกว่า
แห้งขนาดนี้สบายอยู่แล้ว
Modest Dry Max แห้งสบายเหนือกว่า
Honda Air Blade เท่ที่หนึ่ง
มีปัญหาเรื่องคราบซักยากเหรอคะ สบายมากค่ะ เพราะว่าใช้พลังซัก หล่อล่ำ อุ้ย ไม่ใช่ค่ะ ปาวินวอชค่ะ
พลังเอนไซม์ในสูตรเดียวคลีนขจัดคราบหมดจดพร้อมลดกลิ่นอับ
ต้องปาวินวอช
เป่าพลังสะอาดเพื่อสุขภาพ
ปกติเหรอคะเตยเป็นคนที่รักแม่มากอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าพอตอนนี้จะเป็นแม่คน รู้สึกรักแม่มากขึ้นกว่าเดิมเป็นหลายร้อยเท่าเลยอะ แล้วรู้ซึ้งแล้วค่ะว่าความรักและความผูกพันที่แม่มีให้กับเราเนี่ย ให้มันมากขนาดไหน ขอบคุณค่ะแม่ แบรนด์รังนกแท้นี่แหละค่ะ สิ่งดีๆที่เตยเลือกให้แม่
แบรนด์รังนกแท้เติมเต็มคุณค่าแห่งรัก
พบความสดใสใหม่ที่แต่งแต้มชีวิตคุณ ปิโตรนัส เติมพลังสดใสให้ชีวิต
ปิโตรนัส
นี่คือส้มตำปลาร้า ได้กินเปล่า ได้กินไหม ที่คุณไม่ได้กินเพราะว่าทีวีของคุณเนี่ยอมโบตันมิ้นบอลที่ผสมสมุนไพร
It's show time.
คราบอะไรก็ฝากรอยไว้ไม่ได้ เพราะสี Beyer Shield นำเทคโนโลยีเทฟลอนมาไว้ในสีทาบ้านจึงลื่น จนยากที่คราบสกปรกจะเกาะติด Beyer Shield จาก Bayer
ในที่สุด ผมก็ทำสำเร็จ แต่เป้าหมายของผม จะไม่หยุดอยู่แค่นี้
เราเชื่อว่ามีคนไทยอีกมาก กำลังมุ่งมั่น ทุ่มเทเพื่อเป้าหมายที่ตั้งไว้ เป็นความมุ่งมั่นที่มีในคนไทยทุกคน เอาชนะความท้าทายคือลูกผู้ชายตัวจริง
ฮัลโหลที่รักภาพชัดยังจ๊ะ
ยังไม่ชัดเลยพี่ชัดแล้ว
พี่พี่อยากดูทีวีชัดไหมรับจะดู ยู บี ซี แบบผมดิพร้อมติดตั้งฟรีด้วยนะแค่โทร TrueMove เดือนละสามร้อยบาทเอง
แถมดู ยู บี ซี สามสิบเอ็ด ช่องฟรีด้วย สมัครถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ True Life Plus
ช่องสารคดีคุณภาพระดับโลก ยู บี ซี Explore หนึ่ง
รอยจากสิวทำให้ผิวเป็นหมาลาย ปิดยังไงก็ไม่มิด ใหม่ นาทริส Shower Cream ช่วยป้องกันการเกิดสิว ดูขาวเนียนขึ้น นาทริส Shower Cream ดูขาวเนียนทั่วเรือนร่าง
ลดแล้ว
วันนี้ลดแล้ว
อะไรครับอะไรแล้วเหรอครับ
ก็นี่ไง งาน Home Decoration Fair สองพันหก สิบสองถึงยี่สิบ สิงหาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เขาลดคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ
คืนความสดชื่น คืนชีวิต คืนพลัง ให้คุณและรถปิกอัพด้วย Shell Helix Diesel ที่ขจัดคราบเขม่าเครื่องยนต์ ให้คุณขับได้เรียบขึ้น เงียบขึ้น
กินนี่ต่อเลยหมดหมดจืดกิน
อร่อยเข้มยิ่งขึ้น ยำยำ Mix to Max เครื่องปรุงสูตรปรับปรุงใหม่ Super Max
ยำยำ Mix to Max
วันนี้การรักษาพยาบาลยังมีปัญหา โรงพยาบาลยังขาดแคลนยาที่มีคุณภาพและหมอ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะจะจัดให้มีการรักษาพยาบาลที่ดีขึ้น
ผมจะทำให้พี่น้องคนไทยทุกคนที่มาหาหมอได้ยาดีโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ผมจะจัดให้มีหมอประจำหมู่บ้าน อสมประจำครอบครัว และเพิ่มค่าตอบแทนให้หมอ พยาบาล อนามัย และอสม
อภิสิทธิ์เวชชาชีวะและพรรคประชาธิปัตย์ประชาชนต้องมาก่อน
แค่ฝันเดียวเท่านั้นเพื่อฝันแม้จะเหนื่อยเพียงใดย้ำกับตัวเองสู้ไป
ไม่มีฝันไหนไกลเกินใจเรา
พ่อ พ่อเคยเอาใจใส่พวกเรา เคยวางแผนอนาคตไว้ให้ลูกๆ ถึงตอนเนี้ย ถ้าพ่อดูเราอยู่ พ่อจะรู้ว่าเราอ่ะอยู่กันได้
ความรักความห่วงใยของพ่อยังคงอยู่ ด้วย จี เอส บี Life เงินฝากคุ้มครองชีวิตจากธนาคารออมสิน
ผมกับเขาเกิดมาพร้อมๆกัน ในวันที่เราเกิด เราสองคนไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยสักนิดเดียว แต่หลังจากนั้นชีวิตของผมยังต้องดิ้นรนและแสวงหา ผมเคยสงสัยว่าทำไมต้องเป็นเช่นนั้น และวันนี้ผมก็เข้าใจ สิ่งที่จะทำให้เราไม่แตกต่างกัน คือการยอมรับคำว่า โอกาส
โยเกิร์ตนมเปรี้ยวผสมพรุนตราริชเชสไขมันต่ำ แคลเซียมสูง
Riches.